นี่มันร่างโคลนซาลิบาหรือเปล่า รีวิวชูสกุนเด้ครับ กุนเด้ร่างนี้อยู่ในแพ็คฟรีของฝรั่งเศสนะครับผมเพียงแค่เราทำภารกิจให้ครบก็จะได้รับกันทุกคนนะครับ โดยเขามาพร้อมกับสไตล์ Extra Front Man นะครับผมเล่นได้ทั้งกองหลังแล้วก็แบ็คขวาเลยนะ ผมแนะนำให้ใส่เทคนิค Defensive นะครับผมจะทำให้เขาไม่หลุดตำแหน่งนะครับทำให้ไม่ลอยสูงนะทุกคน ส่วนวิธีในการอัพของผมก็ประมาณนี้เลยครับผมแต่ตันอยู่ที่ เก้าสิบแปด นะครับผมผมไม่เน้นค่าพลัง Overall นะผมจะเน้นไส้ในมากกว่านะครับ โดยค่าพลังเด่นๆของเขาก็จะมีเรื่องของ defensive awareness นะครับผมการตอบสนองเกมรับนะครับผม เก้าสิบห้า นะครับผม defensive engagement การช่วยเกมรับ เก้าสิบสาม ครับ การเข้าปะทะ tackling เก้าสิบสาม ครับผม แล้วก็ความดุดัน แปดสิบแปด ครับผม แล้วก็โหม่งบอล แปดสิบเอ็ด ครับ แล้วก็ speed ที่ถึง แปดสิบแปด เลยทุกคน นี่มันโหตัวแบบเอาไว้ anti พวก meta กองหน้าเร็วๆ อะไรอย่างเงี้ย speed ต้น เจ็ดสิบแปด การกระโดด เก้าสิบสอง Physical Contact ความแข็งแกร่งของร่างกาย แปดสิบ ครับ โอ้โห ผมว่าให้เป็นน้อยไปหน่อยกองหลังอะผมว่า แล้วก็ stamina แปดสิบห้า ครับ ส่วน skill ที่ให้มาผมว่าให้มาครบเลยนะทุกคน เราไม่ต้องใส่เพิ่มก็ได้ หรือว่าใครอยากจะใส่เพิ่มก็อาจจะเป็น skill Through Passing พวกเนี้ย ไม่ก็เป็น Lofted Pass พวกนี้ก็ได้นะครับ ส่วนตัวผมไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มนะก็ถือว่าตึงอยู่นะครับตัวนี้ ความรู้สึกหลังเล่นตัวนี้บอกเลยว่านี่มันร่างโคลนซาลิบาหรือเปล่าวะโอ้โหเร็วมากเลยครับตัวนี้กองหลังอะการดักบอลการแย่งบอลแบบว่าทำได้ดีมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ลูกกลางอากาศนี่ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับแต่ว่าไม่ได้ดีมากนะทุกคนก็ถือว่าปานกลางนะครับแล้วก็เขาเป็นตัวที่ออกบอลดีมากเลยนะครับผมแบบสาย Extra Front Man นะครับเป็นกองหลังที่ออกบอลได้ดีมาก ข้อเสียของเขาก็จะมีเรื่องของความแข็งแกร่งของร่างกายผมว่าให้มันน้อยไปหน่อยวะ เวลาเจอกองหน้าเร็วๆ หรือว่าตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยเราก็จะเบียดเขาล้มยากหน่อยวะทุกคน แต่โดยรวมมองว่าเป็นของฟรีที่โคตรแบบคุ้มค่าเลยครับ ตัวนี้ก็เป็นกองหลังนะครับ สุดจัดเลยครับสำหรับใครที่แบบเริ่มต้นเล่นเกมใหม่ครับผมแนะนำตัวนี้เลยครับผมกองหลังบอกบอกเลยว่าสายฟรีแบบเก่งอ่ะก็คือเก่งในตัวเนี้ย บอกเลยว่าผมผมเล่นไป ยี่สิบ กว่านัดอ่ะถือว่าโหทำได้ดีมากๆเลยนะครับทุกคนเล่นแล้วเป็นยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับว่าชอบหรือว่าไม่ชอบ แล้วก็อยากให้ผมรีวิวตัวไหนก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากกดใจฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ เจอกัน แล้วก็ฝากไปติดตามแอปแดงด้วยนะครับ ผมจะทำซีรีส์เพชรในตมขึ้น ดี หนึ่ง ให้ได้นะครับ แบบว่าใช้เพชรในตมอย่างเดียวนะครับ